วงเวียนหัวใจนะฮะ
เธอทำให้ฉันได้พบความหมายว่าที่จริงนั้นรักคืออะไร
มันค่อนข้างที่จะพ่อแง่แม่งอนเถียงสู้
ครับ
ถีบเตะแล้วพอเราสนิทกันมันเล่นง่าย
เรื่องนี้ใช้เด็กคุ้มมากเลยนะ
มีอะไรก็คุยกันบนเตียงทะเลาะกันก็ไปเคลียร์กันบนเตียง
เขาจะเป็นคนที่แบบว่าขำง่ายอ่ะพี่พอเป็นคนขำง่ายถ้าทีมงานกล้องหรือมีมุกหรือมีอะไรเขาจะเอาและเขาจะขำและเขาเจ้าชู้ด้วยนะ
เถียงไม่ได้เลยเถียงไม่ได้เลย
มันเป็น character
มันจะมีแบบปากยิ้มตาไม่ยิ้ม
เปลี่ยนแปลงชีวิตฉันไหม
มีฉากสยุมกึ๋ยฉากหนึ่งคือฉากนวดท้อง
หนูชอบฉากนี้มาก
ฉากนั้นคือจูบจริงด้วย
จูบจริงเล่นจริงครับ
มีจูบจริงสอง
เขินจริงด้วยผมอะ
ได้เดินมาพบกับเธอ ทุกคำถาม